กูว่าแล้วมันเป็นข่าว มั่นใจมาก อดีตผอ.แอลเอ เชื่ออิบราโยกแข้งมาแดนลุงแซมแน่นอน อเล็กซิส ลาลัส อดีตผู้จัดการทั่วไปของทีมลอสแองเจลิสกาแล็กซี่ก็ได้มาแสดงความเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่ LA จะคว้าตัวสลาตัน อิบราฮิโมวิชก่อนหน้ามาประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุดลาลัสก็ได้กล่าวกับทาง BBC Radio 5 Live สถานีวิทยุชื่อดังแดนผู้ดีว่า ผมคิดว่าพวกเขามีโอกาสและก็ไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์นี้หรือว่าอีก1 ปีต่อจากนี้ ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ดี มันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่น่าดึงดูดและโอกาสที่เขาจะได้มาอยู่ในตลาดนี้และทำให้คนที่ไม่รู้จักฟุตบอลได้รู้จักแบรนด์สลาตันมากขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจสำหรับคนที่สนใจและก็อยากจะสร้างแบรนด์ โดยที่นี้อดีตหัวหอกของทีมชาติสวีเดนวัย 35 ปีที่ย้ายไปอยู่ในทีมของโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญา 1 ปีบวกกับออปชั่น 1 ปีเมื่อปี 2016 และโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับเรดเดวิลในฤดูกาลนี้ โดยยิงไปถึง 26 ประตูรวมทุกรายการ โดยแม้ว่าแฟนบอลและก็โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสแต่ก็ต่างอยากให้สลาตันฝากอนาคตกับยูไนเต็ดต่อไป แต่ว่าอิบราโมวิชก็มีข่าวอาจย้ายทีมโดยมี LA Galaxy เป็นจุดหมายปลายทางต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง หากไพเราะโปรดกดไลค์ หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิง มีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Never gonna catch me.